ซื้อส้มมาฝากยาย
จ้า
แม่เอาส้มมาให้
ซื้อรัฐบาล770หน่อยนะลูกรางวัลที่หนึ่งนะสู
เห็นช้าง
ฝันเห็นช้างมันมักจะเป็น77กับ1
มาส้มมาให้ ห้าได้แทะ
แทะแน่นอน
แทะแน่นอน <laughs> โลละ25 บาทพอกินเยอะมันเริ่มถูก
บอก
หนูก็ซื้อ2 โลเอาไปแทะ มันหวานบ่เห็นไอ้พรว่าก็หวานดีอยู่พี่สุมันว่า